สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ กล้าเฮาเขียวมื้อนี้ มามื้อนี้เขียวแหละ
เขียวงามแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ไฮ่ซุมเฮาหว่าน ปะติโธ่ หอกเอียกเอียกเปื่อน
หม่องมันมีน้ำมันก็จะอันนั้นแน่
ไฮ่นี้น่าตรึงเลย เขียวงามเลยเนาะพี่น้อง
หม่องบ่มีก็บ่มีว่าจังนะ
บ่อนใด
ไป ขึ้นโคกคือเก่าพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน
สบายดีเด้อพี่น้อง มาหาเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
ได้กะต่าน้อยอีกแล้ว
แม่น กะต่าน้อยเฮาพี่น้อง
แล้วก็เอากะต่าใหญ่คือเก่า ไปหามันม่วนดีพี่น้อง เอามานึ่งมาหยัง สิเอามานึ่งดอก คันได้ก็ได้ นึ่งยัดซ่องหยังแข็งไว้เพิ่นว่า คันมันสิได้หั้นนะพี่น้อง เว้าไปก่อน ไปรับชมนำกันพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่บ่ คนขึ้นมาแล้วแซวๆอยู่ เช้าอีหลีมื้อนี้เฮามานะ มาฮอดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้แยกกันหากับน้องน้ำคือเก่าหั้นแหละ รับชมนำน้องน้ำว่าเพิ่นสิได้เห็ดหยังแหน่ เฮาก็สิไปหาคือกันพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น้องน้ำเพิ่นเห็นแล้วอยู่แคมห้วยพู้น หมานแฮงเพิ่นนะ กะต่าน้อยเพิ่นน่ะหมานแฮงพี่น้องเอ้ย ยอมรับเลย ปีหน้าก็สิบ่ได้กินเลยแหละเห็ดแถวป่านี่ เขาเจ้าถางเบิดแล้วพี่น้อง เขาเจ้าสิสาวนา ดอนนี่อาจสิบ่ได้กินแล้วเห็ดดอนนี่ จะถางป่าสิสาวนาแล้วก็เบิดแล้วพี่น้อง แต่เสียดายเนาะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเน่านี่เนี่ย เฒ่าเน่าเบิด เอาบักใหญ่ๆ เน่าถิ่มเบิดซื่อๆพี่น้องเอ้ย เข้ามาอยู่วานนี่บ่เห็น ไผมาเหยียบแบนแต๊ะๆเลยพี่น้อง มันออกมาว่าถืกเหยียบแบนเลย มุ่น แต่วาน แต่เมื่อคืนนี้ แต่แลงวานนี่เขาเจ้าเหยียบหาเยื่องหยังใส่ ขั้นแรกก็มาเข้าป่าเห็ดเกลือก่อนพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกมื้อนี้สิได้บ่ก็ยังบ่มั่นใจคือกัน แต่ว่าสิเอาเห็ดเกลือซะก่อน เพราะว่าเราต้องผ่านป่าเห็ดเกลือก่อนพี่น้อง ให้เข้าป่าเห็ดระโงก เห็ดรวม มื้อนี้ก็บ่คาดหวังกับเห็ดระโงกปานใดดอกพี่น้อง ย้านมันบ่ได้หั้นนะ หาเห็ดรวม เห็นหยังก็เอา บ่เห็นแล้วก็อย่าพี่น้อง บ่เห็นแล้วก็เลาะไปเรื่อยๆ นี่พี่น้อง เจอเลยบาดนี้ แต่เขาเอาไป ไผเอาไปวะ
ไผเอาไปนี่
เจอ
บ่าวดาวเพิ่นเห็นเห็ดระโงกพี่น้อง
สองดอก สองดอกพี่น้อง สองดอก
งามงามพี่น้องจ๋า
โอ้ย เหยียบเบิดละเห็ดนี่พี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องเก็บก่อน โอ้ย มีสองดอกนี่วะ มาได้นี่ เก็บดอกแล้ว
ใช้ยกขึ้นมาดู <laughs> อยากให้เจ้าเก็บใหม่เด้
เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ ดอกพอดีจุ่มๆเลย อื้อหือ ดีงามๆ ทางเทิงน่ะบ่มีบ่ ไปเบิ่งเห็ดไข่พี่น้อง ที่เฮาปกไว้วานนี้นะ เราเบิ่งแถวนี้ก่อน ตามโพนเก่าๆนี่เห็ดไข่มักออกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าย้านมันบ่ทันคนน่ะหลายกว่า โพนแบบนี้เป็นตามีอีหลีเห็ดไข่นะเนาะ มาฮอดแล้ว หม่องปกไว้วานนะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสิใหญ่ส่ำใด ปกไว้วานนี่นะ แต่ว่ามื้อนี้ นี่พี่น้อง เรียบร้อย เขาเจ้าเอาไปแล้วมัน <laughs> ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอาไปแล้ว เขาเจ้าคือตาดีแท้ ปกไว้นั่นนี่ มาตอนเช้า หายจ้อย มื้อนี้ทรงสิได้เห็ดอยู่บ่น้อ ปกไว้ก็ยังถืกเอาไปแล้วพี่น้อง มันใหญ่ไวนะสงสัย ป่าจิกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ทรงปานใดแล้วพี่น้อง ป่าสิเงียบๆแหน่ เก็บเห็ด คือเห็ดหยัง ป่าสิเงียบๆมื้อนี้ บ่ค่อย เงียบๆก็คือบ่ค่อยมีเห็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่าคนหลาย ถือว่ามื้อสุดท้ายแล้วแหละ ป่าจิกนี่แหละเห็ดมักออกพี่น้อง เห็ดรวมนะ เห็ดหยังเด้พี่น้อง คือมาดอกใหญ่แท้บัดนี้ เห็ดเกลือพี่น้องเอ้ย ที่เหลือไว้ก็คือเห็ดเกลือนี่แหละ บ่แม่นว่าเหลือ เขาเห็นเขาก็เอาคือกันพี่น้อง ดอกใหญ่อีหลีเห็ดเกลือนี่ ดอกหนึ่งอยู่ข้างบ่ จุ่มๆเลยพี่น้อง ที่เหลือก็คือเห็ดเกลือ หรือว่ามันหากะออกหั้นแหละพี่น้อง เห็ดอันอื่นมันก็เริ่มอยากหยุดออกแล้ว เก็บไปเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ดอกนี้เปื่อยจ้อย เปื่อยสองดอก ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เห็ดมันก็เน่าเบิดแล้ว เห็ดระโงกก็บ่เห็นจักดอกเลย จักเห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย มาเห็นเป็นหมู่อยู่เลย เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นี่ เห็ดกะแป้ง หรือเห็ดอีหยัง เก็บพี่น้อง มันไปออกเป็นหมู่แม่เห็ดอันนี้ เฮ้อ บ่ได้จักดอก จักได้เห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้คนหลายแฮง เสียงคนสนั่น เลาะไปเลาะมาเลาะมาเลาะไปอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดระโงกขาวน้อย มันคือน้อยแท้ แต่ละปีเฮาเก็บคือดอกใหญ่กว่านี้พี่น้อง แต่นี่เพิ่นมีแต่ดอกน้อยๆ สองดอกก็ปอกอยู่ น้อยๆ นึงน้อย เก่าเฮาเก็บแถวนี้มันดอกใหญ่กว่านี้พี่น้อง อันนี้เพราะว่าดอกน้อยๆ ดอกกระแป๊กเดียว ออกสองดอกอีกพร้อมพี่น้อง เก็บเห็ดอันนี้ให้น้องน้ำพี่น้อง เพิ่นมักกินเห็ดหาดนี่ มันมียางคล้ายๆ กับเห็ดข่านี่แหละ มาจอบเบิ่งโพนเก่าพี่น้องวานนี่ ไปทางใดก็พ้อแต่คน มื้อนี้เจอเห็ดไข่ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ อยู่เด้อพี่น้อง กำลังออกใหม่ๆ นี่ดอกน้อยๆ เก็บให้เบิดพี่น้องเอ้ย ป้า หลายดอกอยู่เด้อล่ะ คิดว่าสิมีแต่ดอกเดียว แต่มันก็ออกอ้อมโพนไปเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกนี้อีก ตกออกมา เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย จักเห็ดหยัง เห็ดหน้างัวบ่พี่น้อง ดอกงามๆ เลย ว้า พี่น้อง ดอกงามมาเลย สองดอกพี่น้องเอ้ย ออกน้อยแท้ล่ะ เฮาก็ได้เท่านี้แหละพี่น้อง เบิ่งดอกนี่พี่น้อง จนเมื่อยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ เน่าแล้ว เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกนี้มันอ่อนแฮง เละเบิดละ ดอกกล้วยไม้พี่น้องงามๆ เมือดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย วันนี้เฮาบ่หมานเลย เฮาย่างฮอบทีป เจอแต่คน
เจอแต่คนเลย เฮามาสะเสียอันนี้แหละ
น่าจะเต็มกะต่า
อุ้ย เห็ดอีหยังเขียวๆ เพิ่นว่า อุ้ย สร้างเขียว เห็ดกินได้บ่
หน้างัว
เบิ่งข้อยเห็นเห็ดดอกดำๆ เด้จ้ะ มันดำแต่ว่าพื้นมันขาว
เห็ดถ่านน่ะ
บ่แม่น บ่แม่นดอกดำๆ ดอกดำๆ ไปขายให้นี่ละ ไปพ้อไผเห็ดระโงกซั่นนี่
เนาะ ขายน้อยๆ ปั๊บๆ เนี่ยนะ
ไป เฮาก็ได้เต็ม เกือบเต็มกะต่าพี่น้อง เห็ดข่าก็แม่นถิ่มมัน ไป เลาะเมือกัน
เนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาบ่มาเลย
โอ้ย มันเน่าเลย
เห็ดหน้างัวเนาะ
เน่า ข้อยก็ได้อาหารแล้ว มีคน
เมือดีกว่าพี่น้อง เห็ดหยังพี่น้องมาก่อน เอาแน่นี่ นี่ละ เจ๊เห็ดหยัง เห็ดที่ข้อยเก็บหั่นแหละ
เจ้าก็เห็นเนาะ เป็นไงไม่ใช่
เห็ดป่า
ขอดีใจ
ไปแล้วยังมาห้อยเรือนี่ เห็นเห็ดหยังพี่น้องสิเมือ
อุ้ย งามอีหลีดาว อุ้ย เห็ดเผิ้งพี่น้อง สองดอก ป๊าด ดาวว่ามันเน่าดูพี่น้อง เห็ดเฮาแล้วนี่ เห็ดเฮา หนา ปุดๆ เลย
เผิ้งเขา
แม่น น้องน้ำไปเก็บกะต่ามาเลยกับพี่น้อง ดอกนี้กำลังจูม
เต็มกะต่าเลย เพิ่นว่าว่ากะต่าส่ำอีหยังเพิ่นว่านะ กะต่าเฮาน่ะบักใหญ่อยู่เนาะ แต่ไม่ได้เห็ด ผู้ใดพายกะต่าน้อยนั่น หมานทุกมื้อ พายกะต่าใหญ่น่ะบ่หมานปานใด พอได้อยู่ เฮาก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง ลาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่มาฮับชมพี่น้อง
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า พี่ เห็ดรวม
ยืมไปขึ้นหน้าปกแหน่